เด้ทูบอยู่ในนี่กระตารถก็มี
ได้ได้ช่วยได้ไป ไปนะ ไปเออ
เป็นดอลเลอร์จะดีมีแห้งได้โชคอยู่บอก ได้สามเมื่อได้สอง
อันนี้
ไม่ได้เอาสาม
พูดอัน
เมื่อวานนี้ยังว่าโอ้ยเจ็ดสิบสามคือบ่ได้
ไป
คือเฮ็ดคือบ่ได้เพลงมาเมื่อวาน
ในบูชานี่ก่อนนะ เช่าบูชา ฮะ พระเบียง
ใช้ทะเบียนข้างในบ่
ไม่แล้ววะ เช่าอะ
เราก็ปล่อยเงินลงห้องนี่
ไอ้พวก
เบิดแล้วบ่ทะเบียง
พอได้ไหมมึง
สิ้นบ่
เนี่ยมาบูชา เขาไปบะไปบะอยู่เทิงเนี่ยบะ
โดย
โอ
เจ้าเขียน้ใส่รถแล้วขึ้นไปแล้วบูชาขันห้าแต่เจ้าเอาเอง
มีคันข้างในว่าจะเพิ่น
อ๋อ
เว้าเอาบ่เลยไว้ไหน
เพราะเป็นแจงให้
เพิ่นเพิ่นก็
เขียนใส่
โอ
อ่านบ่เพิ่นได้อ่านบ่
้
บ่เจ้าอันขึ้นไป
อ๋อแล้วก็อธิษฐานพร้อมเขียนพร้อมบ่
เขียนใส่เจี๊ยก็แล้วเจ้าสิบ้าเรื่องอย่างเรื่องอย่างเจ้าสิเขียน
อืม
แต่ว่าใส่เงินเท่านั้นก็อิงตามบ่ศรัทธาบ่
จำใช้ศรัทธา นี่นะ บูชาขันนี่นะ
อยู่นี่มาเขียนอยู่พี่เขียนพี่
นี่เป็นก็บูชานี่ นี่คือแต่งนี่เห็นบ่ เขียนก่อนบ่เออเขียนก่อนเขียนก่อน นี่นี่บิ๊กมีแค่ไปก่อนตัวสิบะฮะ
เจ้าเจ้าฟ้าวิ่งเจ้าก็ไปเอาแหละเจ้าก็ไป
นั่นเจริญพรนำเด้อแมว
เออบ่แม่น อันนั้นผู้ผู้บ่สิใจเอาตัวเลขมันก็คือเป็นแนว
สื่อแนวใด
เป็นตัวเลขนะ
ไม่ออกสอ มาจาก เป็นเลอมาเธอดีเท่าเลอแล ได้โชคอยู่บอกเมื่อวานนี้ได้อยู่บอก ย่อขันขึ้นได้มาขอพรพระบารมีหลวงพ่อทันใจ ได้มาถวายนำเดิมสองแพ็คได้พระโมทนาทานนำสาวพันเจียบ ขออำนาจบุญกุศลบารมีหลวงพ่อทันใจจงประทานพร ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการค้าการขายให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยให้อยู่เย็นเป็นสุขให้สร้างรุกปุกขึ้นสมดังปรารถนาสาธุอภิวาทนาเสรีสนิจัง พุทธาปัจจายิ
หลวงพ่อทันใจ
รอทั้งกายทั้งนอก คนเป็นตตีทางวัท
ไป
โอ้
ยา
ลงรวมน้ำไปเลย
โห
ไป
มาพี่เลยนะเพิ่นมาหากันเลยนะ
ไหวใช้อยู่น้ำเนาะ
เอาลงไปอันนั้นเลยจ้ะนะ ห้อยพระบาท
เออบูชาอยู่พุทธ
ไม่ใช่ว่าห้อยพระบาทนี่
หายอุตสาหะ
ไปภาษาอะไร ไป
มึงก็ขอพรว่าเรื่องอุตสาหะเอาวะ
บอกพอมีเงินนะพอ มีเงินมีคำใส่บ่ขาดมือ ว่าลูกสาว ฟัน เสียหายน้อย เอาผ้านั้นเจ้าขึ้นในน้อย ลาบกินดินเลยนะ ถ่ายนะ เห็นมั้ยนะ
ไก่เพิ่มผมไก่หนาผาโพน
ไปสัน
<coughs> ลงมาชื่อ ดูที่มีเลขเจ็ดเลขสี่เนาะนี่เจ็ดเจ็ด เห็นแล้ว นี่นี่เลขถ่ายแล้วถ่ายลงถ่ายลง นี่เลขเจ็ดเลขสี่เลยเมื่อชื่อเลขเจ็ดสี่เลย นี่
ใส่เจ็ดสี่นะเออสี่สี่เออเออสี่อ่าเออ
นี่เจ็ดสี่นี่ดิ
เตรียมกันแมลง
ทูบไปได้นะจะคือจุดคือจุดเป็นเลขวะ
แล้วทุบเละกระเทิงเละทุบเขาเละอ่า
ทูบเลขวะ
เจ็ดสี่แปดเจ็ด
เอออิงตามความเชื่อบ่เลยไหน
อืม
เออบ่บ่ อ๋อสี่เจ็ดอ๋อสี่เจ็ดเจ็ด
อืมไปมาพี่กันนะ
คนมาเห็นของชื่อแล้วของชื่อเรานี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด อืม
ไป
หากเบ่งยังบูชาจะถึง อันนี้บูธูปไปซื้อ ธูปมันธูปเป็นตัวเลขก็มีได้ธูป ธูปอีสักคือว่าเป็นตัวเลข เออธูปอะไร บูชาใช้ธูปอันนี้ฮะอยู่เทิงผมบ่ อ๋อเอาบ่ได้บูชา ธูปอะไร
แม่นแล้วบ่เพิ่นขายกันบักเบ่งได้
เออ มาจูดแล้วเบิ่งเลขบัดนี้นะจิตเข้าใจบ่
ไปซื้อๆน้อย วิดีโอก็ได้
อืม ไปไปคือไปซื้อสู้ไปซื้อสองอันเด้อ
ไปไปซื้อกัน
บ่ได้นะบูชาก็ได้ห้าพันแล้วก็ได้สองอัน
กินกันก็ได้ถ้าเจ้าให้ควายมันงาม
อืมอืมอ่ารอลิ อืม จูดแล้วก็นั่งเบิ่งว่านี่
งามบ่วัดทันใจเนาะ
งาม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 
งามบ่เสีย
ผู้สาวงามมาขึ้นไปหาเบิ่ง
สาวงามไปสาวเด้อ
แม่ออกเวียง แม่ออกเวียงราตรีมาจาก ท่าแขกโมทนาสามพันกีบสาธุ
สาวนะ
ขออำนาจบุญกุศลจงประทานพรให้ประสบความสำเร็จ
เทิงพุ่น
สมดัง
อืม
คือเขาเรียกนะ
ปลดลงปลดลง
มันมาคือเขาเรียกเลย แต่ข่อยน้อย
เอาสองงานจิต เอาบูชาอยู่หั่นแหล้วเอาบูชาลงหั่น
บูชาแล้วบ่
อิงตามใจมักเท่าไรจะใส่สิบพันหรือห้าพันก็แล้วแต่เจ้า เออ
คืออะไร โมทนาสามพันกีบสาธุ เหลือบ่เฮ้ย มาลำโดยสมดังปรารถนาเด้อเอามาพูดแต่ทางนี้เด้อ ขออำนาจบุญ
ไม่ไปสิบพัน
ฮะ มึงมีนะ แต่เอาก็ได้นะแต่เราเล่านี่ใบยังใบห้าสิบวะ
ดีมีสุขให้สร้างโลกทุกคน
ขอเปลี่ยน หลายรางวัลแหละ ขอเปลี่ยนเจ้า ขอเทียนขอเทียน
ส่งมาลำรวยเด้ออยู่ดีมีแห้งเลย ความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีทอคอเลขสี่โตเด้อมื้อแรงนี่เลขสี่โตเอา
มาแล้วได้มาอีกเด้อ
อ้าวถึงแล้วจะมามาบูชาต่อกันถึงแล้ว
มาแก้
เออ ก็บ่ได้แก้แล้วถึงเล่นก็ก็มา คือเก่าหั่นแหละมาจุดธูปขอคือเก่า
ก็วันไหนอีก
อ่า
ถ่ายเขาได้ไหมเอาเท่ๆก็ถ่ายไป
เมื่อยแล้วกูฮ้อนฮ้อนแดดเลย
ถ่ายไปแล้วมีความ ให้แต่เป็นมือกล้องเจ้าบริเวณเลย
บ่ตัวเซลฟี่เห็นมา ตัวเซลฟี่เห็นมา ตัว
นี่น่าจะมาถ่ายอยู่นะมาแล้วเด้อ เขาเยอะจังเลยถ่ายแล้วเด้อ
เอาเพิ่นกันนี่เด้อผู้สาวตะแขกเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวออกไปเรื่อยๆ
จูอยู่นี่ก็ได้นี่จิต
เดี๋ยววัดพระบาทวัดพระบาท
แค่ห้าบาท
จักได้ถ่ายกระบอกพระบาท
อ่าจับจับมา มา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 เอาหนึ่งมาอะไรก็ได้
เงินหมดน้อยๆไฟแรงแห้งกว่านะ
อันนี้จะไม่ยังค่ะ
ไฟมันก็จะยาว
เงินหมดน้อยๆไฟแรงแห้งกว่านะ
อันนี้จะไม่ยังค่ะ เจ้าคือว่าอย่างชิว
เด้อตอนนี้จุดจุดธูปจุดธูปเด้อ เนี่ยคิดไฟโทรมา
โทรศัพท์เบิดแบต
ภูมิคนมันก็เป็นเลขอยู่นี่ดิ
ง่ายพอดีแล้วก็น้อย
ภูมิคนก็จูดก็เป็นเลขคือกันขึ้นมา จูดได้ไหมถูกจูดทูบเลย นี่ก็เที่ยงให้มันเลย เอาขอเขาไปขอเพิ่น เมื่อนี่แม่นบ่เล็กลาวบ่เมื่อนี่
อีกแล้วแล้ว
มื้อนี่บ่มันประหัดเนาะ บ่ตัวสี่โตนะมันสิได้รวยไว้แน่
มาอีกแล้ว
เออสิมาอีกแล้วคะแนนถือได้ ถือแล้วมาอีกเฮาก็
อีกแล้วขออีกงวดสองงวด
เออถึงแล้วที่มาเจอกันจะกับกัน กัน
มาจะใช้กับใจ โอ้ มาแต่ซิโน
อันนั้นเป็นสวรรค์
เฮาแฮงมาใกล้แล้วเซโนห้าสิบลักหกสิบลัก
มองโชคว่าไอ้บ้านเกิดกับเซโน
อืม โอ้ยแรง
เอามากันต้องยืนกันด้วย
ห่อเนี่ยใบไม้ไม่ออก
บอกไปยะ
ให้ให้คนไทยคนช่องเบิ่งว่าบ่เห็นเงินเดี๋ยวเพิ่นก็ใส่
เด้อ มันแม่นได้มือแดงเนี่ย นะนะน่าเสีย
อืม
น้ำมันนี้มีบุญหอดยอดถึงเดี๋ยวมาฮอด วัดพระทันใจนั่นแหละเนาะมันบอก
อืม อืม เอาหน่อยแม่
นะฮะจัง
บรรยายต่อหน่อยไหม
เอาเนี้ย ครับตอนนี้เรากำลังชิดไปเบิ่ง ห้อยพระบาทเนาะ
บุญพระบาทโคตรทันได้พ่อพระบาท
เออห้อยพระบาท สหายน้อยกำลังเดินนำหน้าพาทาง
อืมสร้างเก่าเลย
วัฒนา
บุญฮอดยอดแก้วเพิ่นว่า
ได้โป๊กเลย
แล้วก็มาขอพรนั่นแหละสาวนี่ก็
ถ่ายคนนี้ไม่ดี
เด้นี่เด้ จับอยู่นี่ ค่อยให้เฮียนถ่ายกล้อง จบวิชาถ่ายกล้องกันเลยนี่
สาวในห้องพระบาทใช่ไหมสาว
ไปไปย่างย่างย่าง ฮอดพระบาทอยู่สายสาวอยู่ลุ่มนี่บ่
โอ้จะจะไปแล้ว ถ่ายไปเนี่ย ถ่ายไปดีกว่า ถ่ายไปเนี่ย
กินเด็กกินเด็กกินเด็ก เอ่ะติด กินเด็กกินเด็กกินเด็ก โอ้ทำไมมันงามเลยทำไมนี่ ย่างไปเลยย่างไปเลย ฮะ โอ้ยพระบาท
นุ่นวะ
แม่นบ่ห้อยพระบาท เออ ตอนนี้เรากำลังมาฮอดห้อยพระบาทนอนไหนเนาะ ห้อยพระบาทเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคู่บ้านคู่เมือง
บ้านมณีราช อยู่บ้านมณีราชนี่มัน
บ่แม่น
เอามณีราช
ไปไปไปเบิ่งห้อยพระบาทก่อน อืม
ถ่ายพี่น้อยถ่ายไป ไป
จุอย่างนี้นี่ประเทศกันนี่นะ
เดี๋ยวถ่ายเอา
โอ้ห้อยพระบาทเด้อเอาทิศๆถ่ายดูสิจุดจุดทูป
ขอจูบก่อนเจ้าถ่ายเขาก่อน
มีห้อยหน่อยห้อยใหญ่ มีผู้สั่ง ไปแล้ว
เงาบ่ เออจะหน่อย
ซื้อแล้วเด้อไม่ออกมาเหรอ ไม่ออกมาดูว่านมาจาก
คือน้ำน้ำน้ำข้าวบ้านข้าวนะ
จุงแล้วเนี่ยจุงจุงสาวจุงแล้วเนี่ยผู้สาว
เออก็บ่คือได้
จุงแขนนะ
เออดูดู
เออ
ไหนคือเอา
ยุ้ยมาแล้วหัวจุกเอาเป้าไข่น้ำ
บ่บ่ยังบ่ทันมีเมีย
อย่าเด้ออย่าเด้อมึง
บ่อ๋อหรือ
ไหน
ดูแม่ไทยอันนี้ได้
เราก็ได้ดิเนาะ
ขนมยังอันนี้คือแซ่บแท้นี่
ขายขนมขายน้ำซื้อนะแม่
จิตซื้อขนมกินจิต
นี่เอานี่
น้ำยัง
นี่
กระป้าย
เขียวครับ เอานั่งเชีย
นั่น
ถ่ายใกล้ๆนะกูวิดีโอใกล้ๆเจ็ดอัพเนาะเจ็ดอัพบนสองเอา
เจ็ดเจ็ดอัพเจ็ดอัพเอาเจ็ดอัพ เออ
เจ็ดอัพขเขียวเอาขเขียว
ขนมมาซื้อบ่ขนม แซ่บบ่
สี
ซิมได้ไหมซิมได้ไหม
เออ เอาคำมันแซ่บแล้วก็ซื้อต่อ
แล้วภาษาชิมแล้วบ่
ซิมได้ซิมได้
เดี๋ยวชิมหน่อยชิม ชิมอันอันนึงเอาสองอัน
คักได้ขนมนี่
เราชิมสองก็ได้ภาษา
เลยเลย
อืมใช่อยู่ ไม่ซื้อมากินอยู่ค่าย
เดี๋ยวอะไรภาษานี้
โอ้ยสาวงามใช่ถ่ายเอาอีก
งาม
ผู้ชายยังไม่มีผัวปะ
ยังวะยังวะ
บ่มี
นี่เสียอะไรบ้าง
เอาเอ๊ะ
เอาลีแหละ
คนมาลักไข่
ยันผัวเห็นมาเลย
พอเร็วผมไม่ได้ลูกมีผัว
โอ้โห
มีแต่ลูกผมมีผัววะ
ระยะเลยเอามาหยอด ไรสิบพันที โอ้เป็นไงหมด
บ่ทอดก็ได้เอาขนมนะ
เออเออบ่บ่บ่ ถ่ายรูปแล้วก็มาถ่ายนะครับบ่ชื่อชอยเลย
อุตส่าห์ไปจูบมานะ
สาวบ้านยังซื้อนี่บ้านยังสาว
บ้านยัง
บ้านยังบ้านนี่
ไปสัมภาษณ์ได้เหรอ
บอกคือจะเป็นนักข่าว
ข่าวยัง
บ้านนี่งามเนาะสาวเนาะ
วะ
งามในบ้านสาว
ได้
ได้ขายสิไปปะอะไรไปต้องมา
งามสาวนี่งามเลยเรา
ไปนั่งล้มกันก่อนเลย ใครนั่งอะไรไปพบ
น้ำเราไปแล้วมัน
กำลังไปซื้อขนมสวยยาแล้วอะไรกัน
โอ้ยซื้อได้ไหม
บ่อยากไปปะเลย
ว่าซื้อกระปุ้นซอยอยู่จิตอยากกินปุ้นเลย
กินเลยไหม
บ่บ่เมืองเมือง
ซื้อได้ไหมกับปุ้นกะ เด้เด้เด้
ขอบใจด้วยใช้เรื่องเมืองกัน
ขอบใจบ๊ายบาย
บาย
บ่บ่เพชรละบ่เพชรบ่บ่เพชรละ
บ่
เอามึงก็ถึงเลขมาแล้วนี่ได้มาอีกได้นี่ได้เดี๋ยวมือได้มาอีก
พอแล้ว
เถอะ